กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับอยู่กับผม Program NGK นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม GTA กางปลา โอเคนะครับผมจะมาเล่นเกมนะครับ พีเลยแล้วกัน เกมนี้มันก็มีภารกิจให้ทำนะครับ ซึ่งทุกคนก็ต้องเคยเล่นกันแน่เกมเนี้ย เกมเด็กปัญญาอ่อนไงล่ะ โอเคนะครับ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมไม่เล่น Roblox Roblox ก็ไม่ได้เล่นมานานแล้ว ตอนนี้ผมก็เล่น แต่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปเลยด้วยซ้ำ ตอนนี้นะครับเราเกิดมาที่ ทหารค่ายทหารนะครับ ซึ่งผมก็มีอาวุธสามอาวุธนั่นเอง Do you อะไรไม่รู้ get no อันนี้มันปลดล็อกไม่ได้ ดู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  โอเค เราจะมาขับเครื่องบินกันนะครับทุกคน ไปกันเลย ขับเฮลิคอปเตอร์นั่นแหละควาย ย้ำอีกรอบว่า อะไรวะ ไอ้เหี้ย นี่สีสัตว์ เฮ้ยนั่นไงบ้านเรา โอเคนะครับเราจะ คลิปนี้อาจมีคำหยาบที่ไม่เหมาะสมยังไงก็เรียกพ่อแม่มาดูนี่นะจ๊ะเด็กๆทุกคน นี่ครับเดี๋ยวผมจะมาทำภารกิจให้แกดูนะพวกโง่ เราอะ มีเงิน9,000แล้วแป๊บเดียวแป๊บเดียว ได้เรื่อง ขึ้นหาพ่อไม่ขึ้นสัตว์ไม่ขึ้นไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูไม่ขึ้นไอ้เหี้ยกูไม่ขึ้น ไม่ขึ้นไอ้เหี้ยก็เตอร์ชี้ ไม่แน่ไปไกลๆกู ยิง ชาวบ้านชาวเมือง ลงลูกกระสุนก็เถอะแต่กูอยากมีลูกกระสุน แป๊บเดียวลูกกระสุน5,000แล้ว ตำรวจตำรวจ ตำรวจเหรอปืนกากๆทำอะไรกูไม่ได้หรอก รถไปแค่ขีดเดียวเอง กูไม่อยากได้รถคันนี้ เดี๋ยวเปลี่ยนรถก่อนครับ รถคันยาวไปเลย นี่คันนี้ คันนี้ นั่นแหละ ที่ถูกต้อง กูมีรถคันนี้สัตว์ เพลง เพลง เพลงมาแล้ว เพลง เกะกะว่ะ เฮลิคอปเตอร์ ไปเลย หาเพื่อนกูดีกว่า โอ้ย ขับรถยังไงวะ ไป ไป เพลงโคตรมันเลยว่ะ เกะกะว่ะ ตรงนี้ไม่ใช่เขตของมึง ตรงนี้คือเขตของกู เขตของกูมันคือเขตของกู ของมึงก็คือเขตของมึง ไอ้สัส ไอ้สัส ตึง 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 เกือบตายไอ้สัส คิดว่ามันรถมันจะดีนะ Enjoy ครับพี่น้อง โอ้โห อ้าว Very good. Very good. ตายอย่างเสียหายเลย เสาไฟเหี้ย เราจะไปขี่รถถังกัน ยังไง ยังไง จะไปขี่รถถังกัน ทุกคน เราจะไปขี่รถถังกันนะคะ ไปปีนหาห้อง ไอ้สัตว์ควายเหี้ย อีตุ้ม นั่นไงรถถังอีดอกควาย ไม่ลงนี่ โอเคนะครับมันจะไปรถให้ขับรถถัง ไปเลย ไปเลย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 ไป ตายกับรถถังเลยไอ้สัตว์ ยิงสามคนได้นัดได้ตำรวจมา ครอบครองกู ดูดิลูกกระสุน4,000แล้วเนี่ยง่ายๆ enjoy พี่นนท์หรือเปล่าครับ Roblox ผมก็เล่นนะเดี๋ยวพอคราวหน้าผมมาเล่นเอง วันนี้ผมอาจจะไม่ได้ทำคลิปนะครับเพราะผมก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปอยู่แล้ว แต่ใน TikTok ของผมก็อย่าไปลืมติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมทำคลิปมาให้ดู ใครก็เห็นคลิปของผมใน TikTok บ้างนั่นเอง ไปโรงเรียน แล้วกูเที่ยวเลยนกเข้ามาในตึกไอสัตว์ นกแม่งเข้ามาได้ไงไอสัตว์ไม่รู้นกเข้ามาได้ไง แต่ว่ามันเข้ามาได้ไง มันเข้ามา ก็ลงตรงลิงเอ๊ะลงตรงลิงเอ๊ะถูกแล้ว เอ๊ะใช่ รถถังคันนี้นะครับ ซึ่งอยู่ดีๆก็มีนกประหลาดประหลาดคือนกพิราบนั่นเองซึ่งมาบุกตรงตึกของเรานะครับ มันจะพยายามหา ของกินแน่เลยแล้วมันมาติดในถังนี้ จากนั้นมันก็ออกไม่ได้แล้วพวกเราก็จะไป ทำลายมัน อาจจะพามันออกไปแต่มันก็กลับบินหนีใช่เลย บินหนีมันจะบินจิกกูกูไม่รู้ไอ้สัส อย่าไปลืมติดตามมันด้วยแหละใน YouTube ใน TikTok เขียนว่า NGK ตัวเล็กกับ NGK ตัวใหญ่แล้วก็ 123 654นะครับ 123654เขียนไว้เลยก็เจออีดอก เกกาเหรอร้านค้า มึงไม่เปิดมึงก็ไม่ต้องแดกไอ้สัตว์ เออไม่มีคนขายของไม่ต้องทำหรอกไอ้ควาย ไอ้เหี้ยไง ขอเตือนอีกรอบก็คือ คลิปนี้อาจมีคำหยาบที่ไม่เหมาะสมยังไงก็ห้ามลอกเลียนแบบนะจ๊ะ ไม่ใช่สิเรียกผู้ปกครองมาดูนี่นะจ๊ะอีดอกอีควาย อีควายอีเถื่อน มานี่เด้ Enjoy ครับ ติดไฟแดงแล้วทำไมไม่ไปวะ มันน่าจะตายแล้วมั้ง เอาชนกูเอง เอา
Freeze, punk.
ยิงเลย ยิงเลย อ้าว ว้าว คนไหนเชี่ย ตังค์เต็มเลย ตังค์เต็มเลย รวยแล้วเรา รวยแล้ว รวยแล้ว
Freeze. Hold it right there.
ตายซะ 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 เงินพวกมึงก็จะเป็นเงินกูไอ้สัตว์ ไม่ใช่เงินของมึงนะ ตำรวจเต็ม 5 ดาวครับ แต่ตำรวจหายไปไหนหมด ไสหัวไปไหน รถถังพวกนี้อะนะ กูยิงให้มันแตกกระจายไปหมดแล้วล่ะ นี่แน่ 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 รถถังระเบิด ตูม คลิปนี้ก็ขอลาจบไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย คุย มึงเสริมนี่ก่อน โอเค บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ ฉลองหน่อย ไปละ